โหลดยากมาก โหลดยากมากเลย ตำนานฝั่งเรา ตำนานอะไรอ่ะ ชนะไหมไม่ละ มาสิ
喂，
เว้ย
别再偷懒了，到我出马了吗？站出来！别躲着，出来吧！
ทางเดิมปะวะ
不止如此，
โหปกป้องถังเลยขนาดนั้น
还有我。别勉强。
โดนลุมสามตัว มึงแก๊งสะสมปะเนี่ย กูเห็นข่าวตัวทุกตัว
伤害你的人，统统都会付出代价。
อ้อโห โอ้ ช่วยถัง
别躲着，
ถังไงวะ
出来吧。交给你了。
ก็ โอ้โห น่าเอาออกไปนะไอ้ อันเนี้ยก็มีเดียว เพียงแค่สู้ปกติเองก็ตายกันหายไวป่วงแล้ว โอ้โห ปาก
别躲着，出来吧！
ฉันว่าเข้าจริงเหรอ
想我了吗？不止如此，还有我！
โอ้ย แม่
你刚才说什么？
สาวกูตายแล้วดอก ใครใคร ตอน มีอะไรอีสาน โอ้ย ทอง โอ้ โดนแทง วาไปก่อน ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะพี่อ้า โดนลมกระตุก เนี่ยตาย
喂，别再偷懒了，到我出马了吗？把你丢下不管的话，你是不是一起过来了？你刚才说什么？开玩笑的。
เออเลิศ เลิศเฮ้ยอีลมข้างหลัง
不止如此，还有我。
เออลาก่อน
事情他，
เออ
我为你复仇的战斗。
โอ้ โอ้โห เหี้ยมากสัตว์
ไอ้หลัวถามว่าทำกินหรือเปล่า ทำคากับไอ้กระจก
ไปค่ะโอ้ยชนะ
会主权的华丽的双翼会带走所有痛苦。
อวยเลยค่ะกำลังจะอวยเลยค่ะชนะเฉย <chuckles> อย่างไกเยียน โอโล่ไป